ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายชวลิตวิชยสุทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนม พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมเคยแสดงความเห็นไว้ในสภาแห่งนี้ หลายครั้งว่า หัวใจของปัญหาในประเทศของเราในปัจจุบันนี้ก็คือ ปัญหาการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพ กติกาที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เอารัดเอาเปรียบ ไม่เป็นธรรม ส่งผลให้ประเทศขาดความเชื่อมั่น ซึ่งความเชื่อมั่นประเทศ ถือเป็นหัวใจสำคัญ สูงสุดทางด้านปัญหาการเมือง กระผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกรัฐสภา ทั้งสสและสว ที่มีมติสำคัญ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ ก็คือการให้มีสสร และสสรนั้นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง จึงนับเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า เราจะมีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชน ซึ่งจะสร้างความเชื่อมั่นความเชื่อถือของประเทศให้กลับคืนมา ท่านประธานที่เคารพครับ อย่างไรก็ตาม ยังมีประเด็นทางการเมือง ที่สร้างความไม่สบายใจ กับประชาชนโดยทั่วไปว่า สมาชิกรัฐสภาในฟากฝั่งรัฐบาลบางส่วน จะมีความจริงใจ ในการแก้รัฐธรรมนูญ มากน้อยแค่ไหนเพียงใด กล่าวคือ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รับปากกับสมาชิกให้สภาแห่งนี้ กับสภาแห่งนี้ว่าจะสนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญ ตามมติของคณะกรรมาธิการวิสามัญ โดยท่านกำหนดไทม์ไลน์ เสร็จสรรพว่า จะเสร็จ เมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด เป็นเรื่องย้อนแย้ง แปลกประหลาดทางการเมือง สองเรื่องติดต่อกันกล่าวคือ หนึ่ง ในการพิจารณาญัตติแก้รัฐธรรมนูญในวาระแรก มีสมาชิกรัฐสภา ขอตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบญัตติแก้รัฐธรรมนูญ ก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่ง ทั้งทั้งที่เป็นญัตติที่เสนอโดยตรง จากฟากฝั่งรัฐบาลเอง ลงชื่อกันเอง แล้วก็จะมาขอตรวจสอบร่างกฎหมายของตนเอง ก่อนรับหลักการในวาระที่หนึ่ง นับว่า ย้อนแย้งกันอย่างยิ่ง เรื่องย้อนแย้งแปลกประหลาดประการที่สองก็คือ มีผู้ลงนามยื่นญัตติแก้รัฐธรรมนูญฟากฝั่งรัฐบาล ได้ยื่นญัตติให้รัฐสภาพิจารณาส่งญัตติ แก้รัฐธรรมนูญที่ตนเองร่วมลงนามในญัตติ ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตีความว่า รัฐธรรมนูญที่ตนเองร่วมลงนามในญัตตินั้น ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ พฤติกรรมดังกล่าว จะให้ประชาชนตีความอย่างไร เพราะเสมือนเป็นการดึง หรือขัดขวางให้การแก้รัฐธรรมนูญ เป็นไปด้วยความล่าช้า เพื่อประโยชน์ทางการเมือง ของพวกพ้องตนเองหรือไม่ อย่างไร ส่วนประเทศชาติและประชาชน จะเป็นเช่นไร ไว้ทีหลังอย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตามกระผมยังหวังว่า สมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่ จะสนับสนุนมติของคณะกรรมาธิการวิสามัญแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่ง สมาชิกรัฐสภาได้แต่งตั้งให้ไปทำหน้าที่ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว จะได้นำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ตามกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อประเด็นที่มีญัตติ ของท่านสมาชิกไพบูลย์นิติตะวันและคณะ เพื่อให้รัฐสภา พิจารณามีมติให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาวินิจฉัยหน้าที่และอำนาจของรัฐสภา โดยผู้ยื่นญัตติมีความเห็นว่า รัฐสภาไม่มีอำนาจให้แก้รัฐธรรมนูญ เพื่อดำเนินการจัดตั้งสสรเพื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ให้มีอำนาจ แค่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเท่านั้น ต่อประเด็นนี้ กระผมมีความเห็นว่า กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน เป็นกระบวนการที่ทำได้ และชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพราะอยู่ในขอบเขตอำนาจ ของรัฐสภาที่แก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ท่านสมาชิกรัฐสภา คงจะจำบรรยากาศการประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณาญัตติแก้รัฐธรรมนูญในวาระที่หนึ่ง มีการเรียกชื่อขานชื่อ กันตามกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งได้คณะกรรมาธิการวิสามัญ ไปแก้รัฐธรรมนูญตามกระบวนการที่วางไว้ กระผมจึงเห็นว่า สมาชิกรัฐสภา ของเรานั้นทำตามหน้าที่ โดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว แม้จะเคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบห้า วินิจฉัยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่า อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของประชาชน แต่นั่น เป็นการวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งถูกยกเลิกไปแล้ว ปัจจุบัน เราใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้อำนาจสมาชิกรัฐสภา ดำเนินการตามกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญได้ ซึ่งสมาชิกรัฐสภา ก็ได้ลงมติเห็นชอบ จนกระทั่งได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญดังกล่าว ดำเนินการตามกระบวนการ รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุกประการ ประการสำคัญครับท่านประธาน เมื่อสมาชิกรัฐสภาให้ความเห็นชอบ แก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่สามแล้ว ก็ใช่ว่าจะทูลเกล้าเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยทันที แต่ตามกระบวนการยังต้องผ่านการทำประชามติ ตามพรบประชามติ เพื่อรับฟังความคิดเห็น จากประชาชน เมื่อประชาชนมีประชามติเห็นชอบ จึงไปเลือกตั้งสสร เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามกระบวนการที่ได้กำหนดไว้ ท่านประธานที่เคารพครับ จากการที่กระผมได้กราบเรียน ท่านประธานในเบื้องต้นว่า หัวใจของปัญหาบ้านเมืองในปัจจุบันก็คือ ปัญหาการเมืองที่ไม่มีเสถียรภาพ ไม่เป็นประชาธิปไตย และไม่สร้างความเชื่อมั่นประเทศ ขณะนี้ คณะกรรมาธิการซึ่งมาจากสมาชิกรัฐสภากำลังแก้ปัญหา ที่ตรงจุดแล้ว ก็ขอให้เดินไปตามที่สมาชิกรัฐสภา เสียงส่วนใหญ่มีความเห็นไว้ กระผมอยากจะเห็น ผู้ยื่นญัตติ ได้ถอนญัตตินี้ เพื่อที่จะให้การดำเนินการ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เดินไปตาม สิ่งที่ควรจะเป็นตามกระบวนการครับ ขอขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ